จอดหล่อๆรอคุณลูกค้าอยู่ค่ะ สินค้าใหม่ของเรา แทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าห้าสี่ นะคะ ห้าสิบสี่ แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบนะคะ สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ ซีซี ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลานะคะ สินค้าเข้าใหม่ จอดหล่อๆรอคุณลูกค้าอยู่ตอนนี้ ห้าห้าสี่ เรามีสินค้าพร้อม สาม คันนะคะ ตอนนี้มีสินค้าพร้อม สาม คันค่ะ ราคาเดียวกันนะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานไถใหม่นะคะ ผานไถด้านหลังสามารถเลือกเป็น แอล ซี เอส ซี เอ็ม ที หรือ NASA ได้นะคะ หรือผานพวนเป็นผานบุกก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนเป็นตัดหญ้าใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ ทุกคันนะคะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น คันแรกค่ะตัวนี้นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ตัวนี้นะ รถปี หกสิบ นะคะสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ คันแรกตัวนี้ปิ่นเกาะผาน แอล ซี เอส ไว้นะคะ รถสภาพสวยๆค่ะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ใส่ชุดท่อปลายไทเทให้เรียบร้อยนะคะ คันแรกนะคะ รถปี หกสิบ นะคะ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันเนาะ ตัวนี้ค่ะ ชั่วโมงทำงานนะคะ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ เครื่องยนต์สวยๆ สภาพงามๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ตัวรถใบมีดดันดีน่าแล้วก็ผานพวนใหม่นะคะ คันที่สองค่ะ ตัวนี้ปี หกสิบ เช่นกันนะคะ รถปี หกสิบ เช่นกันค่ะ ชั่วโมงทำงาน คันนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ สามร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมงค่ะ เช็คเรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ ราคาเดียวกันนะคะ ส่วนคันที่สามค่ะติดกันนะคะ ตัวนี้ปี หกหนึ่ง นะคะ คันนี้รถปี หกหนึ่ง ค่ะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดีน่านะคะ แล้วก็ด้านหลังมีแผนพวนใหม่นะคะ ตัวนี้เกาะเป็นนาซาไว้นะคะ คันนี้รถปี หกหนึ่ง นะคะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด อ๋อ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ เครื่องยนต์งามๆค่ะ คันนี้ปี หกหนึ่ง นะคะ ทุกคันราคาเดียวกันนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าแล้วก็ผานพลใหม่ เลือกได้ว่าต้องการจะเป็นผาน แอล ซี เอส ซี เอ็ม ที หรือว่า NASA หรือเป็นผานบุกใหม่ หรือเป็นตัวตัดหญ้าใหม่ได้เลยนะคะ รถสภาพสวยๆทุกคัน เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ทุกคันราคาเดียวกันนะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พร้อมบริการจัดส่งนะคะ ตัวนี้นะ ส่งฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ท่านใดมองหากันอยู่นะคะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ห้าสิบสี่ แรงจากค่ายอิเซกิ หน้าร้านมีสินค้าพร้อมอยู่ สาม คันนะคะ ตอนนี้สำหรับรุ่นนี้นะ สนใจสอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะคะ ขอบพระคุณค่ะ